เปิดครับ รีวิวงานติดตั้งหลังคา SO ซีรีส์ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเปิด 3 ด้าน เปิด 3 ด้านครับผม หลังคา 3 ด้าน คันนี้แต่งภายในครับผม ด้านในมีเบาะญี่ปุ่น VIP ติดตั้งแอร์แครี่บอย ครับผมคนนั่งด้านหลังได้สบาย ปิด 3 ด้านฝากอีกผลงานครับรุ่น SO Series ลองปิดดูครับ ปิดตัวท้ายด้วยครับ คันนี้ด้านบนแต่ง rack เสริม rack แครี่บอยนะครับคันนี้ ไว้บรรทุกของวางสัมภาระ ส่งงานสวยๆอีกคันครับฝากอีกหนึ่งผลงานนะครับ รุ่น SO Series ทรงสวยๆครับ